โอ้ สวัสดีครับท่านผู้ชมท่าน ตอนนี้เราอยู่กับช่อง Mojikung XD ยี่สิบเอ็ด กับเกม Mini World โอ้ ด้านหลังมีนกอยู่สองตัวอะ อย่าเพิ่งไปสิเจ้านกน้อย เจ้านกน้อย เจ้านกน้อยไปไหน นกน้อยกลอยใจ นกน้อย แถวนี้นกเยอะมากเลยนะครับนะ อ่า และอีกอย่างนะ ผมไม่รู้ว่าทางกลับบ้านผมอยู่ไหน
โอ้ยดันหลงทางอีก พากลับไปเองก็ได้ฟะ
โอเคครับ ตอนนี้เรานั้นก็ได้ถึงบ้านเราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
ที่แกมาได้ก็เพราะฉันนี่แหละหัดขอบคุณกันบ้างหน่อยดิ
อื ม
โอ
ก่อนอื่นเราก็ต้องเอาของมาเก็บก่อนนะครับนะไม่รู้ว่าได้พวกนี้มาจากไหนเยอะแยะ
้ย นี่นี่
อ๋อ ใช่ จำได้แล้วครับ โอเค ก่อนอื่นเราก็ต้องเอาของที่เราไม่ต้องการเอามาเก็บก่อนนะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเกะกะนะครับ มันมีตรงนี้ด้วยเหรอ ทำไมผมผ่านมาไม่เคยเห็นเลย อ๋อ ผมเป็นคนตาถั่ว ผมลืมไป อะ โอ้พระเจ้าช่วย ทานสมัยนี้สีฟ้าแล้ว ว้าว แร่ใหม่มินิโว เฮ้ย ท่านผู้ชม อันนี้ผมสน โอ้ ทองแดง เอ้า เออ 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 ซึ่งทำเลตรงนี้ก็เป็นทำเลที่ดูสวยงามดีครับนะ ข้างหน้าแล้วก็เป็นป่าแดง ด้านหน้าแล้วก็เป็นปลานะครับ อืม ที่นี่เหมาะกับการ เหมาะกับการที่จะเป็นสุสานปลาจริงๆ นี่ แถวนี้ปลาเยอะนะครับ ดูดิ เดี๋ยวนั้นตาก เดี๋ยวผมตากหญ้ามันแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า ช่างเถอะครับนะ ไปเดินทางต่อดีกว่า โอ้ย เผลอกดเปิด โอเค ซึ่งที่ที่เราจะเดินทางไปกันนะครับ ข้างหน้าเรานี่ เรายังไม่เคยสำรวจไปเลยนะ เราต้องลองไปดูแล้ว แต่ก่อนอื่น กลับบ้านแป๊บหนึ่งนะ ขอเวลากลับบ้านแป๊บนะครับนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมา เอาอะไรไปด้วยดีไหม ไม่ดีกว่า เอาไปแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วแหละครับ โอเคท่านผู้ชม ทางข้างหน้าคือทางที่เราจะไป โอ้ เจอของดี ก็ไม่ได้ดีมากเลยครับนะ แต่เก็บไว้ก่อนเถอะ โอเค ไปกันเลย ถ้าเราไปตามกระแสน้ำเราจะเจอกับอะไรบ้างนะ เจ้าปลาใช่ไหม ใช่ อ่า ทางนี้ผมยังไม่เคยมา มาก็ไปสำรวจก่อนเลยแล้วกันนะ ที่นี่เป็นที่ที่ช่างแปลกซะจริง เจอทะเลทราย ว้าว ขวดเม็ดสีดำ คืออะไรอ่ะ ขุด โอเค เจออะไรขุดหมดนะครับนะ เหมือนกับเจออะไรก็ต้องฆ่า เราไม่เก็บนอนไว้หรอก <laughs> ยังไงอาหารก็น่าจะพอแล้วล่ะครับ โอ้ ฝนตก เยี่ยม ลึกนะ ลึกนะ ถ้าผมทุบสาหร่าย สาหร่ายทะเลดิบ เดี๋ยวถ้ามันดิบอย่างนี้แสดงว่ากินได้เหรอ เออ ผมว่ากินได้นะ ถ้าเขาพิมพ์ว่าดิบอย่างนี้ เชื่อผมดิ สวัสดี นกนางนวล นี่ผมมาตรงไหนเนี่ย รู้สึกเหมือนว่าจะออกทะเลแล้วล่ะ ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้ โอ้โห ถ้าเจอปูปูปูไทย ก็ต้อง มับเขาให้ ปูลงน้ำได้ไหม เป็นปูปู เป็นปูก็ต้องลงน้ำได้สิ หรือเปล่า เออ ช่างเถอะ แต่ที่รู้ตรงนี้มีไหเยอะมาก โอ้เจอแต่บล็อกไฟครับท่านผู้ชม เพราะว่าถ้าผมไม่หยุดไปผมอาจจะได้ออก ออกทะเลจริงๆละ อ่ะรอก็ได้ <laughs> เหมือน เหมือนได้ยินเสียงมันใกล้มานะ ชัดเจน ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวซะด้วย สองตัวครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมว่าเราแทบจะไม่มีอะไรกินเลยนะ โอ้พระเจ้า ไม้หมดแล้ว โอ้พอ พอ โชคดีที่ยังพอ โอเค ครับมา ฟิวรอด กรุณาออกมาด้วยครับ เอาออกมาด้วยครับ เอาออกมาด้วยครับ เฮ้ย เอาออกมา โย่โอเคครับท่านผู้ชมไม่ปลอดภัยละงานนี้ งานนี้ตัวใส่เดียวอย่างเดียวเกือบไปแล้วผม ผมจะไม่ลืมลืมเตียงไปเลย อย่างเตียงครับไง เตียงครับไง เตียง งั้นเดี๋ยวผมขอเตรียมของให้พร้อมแล้วไปสถานที่ที่ผมต้องการเลยกันดีกว่านะครับนะ เพราะฉะนั้นข้ามไปเลย Let's go ท่านผู้ชมครับ ผมอยากลองลงไปใต้น้ำดูครับ คิดว่าจะรอดไหม แต่ว่าที่นี่นะ มันดูช่าง อุ้ย ตกใจไดโนเสาร์ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นมันไม่ใช่ไดโนเสาร์นะครับนะ นั่นเองนะ เดี๋ยวผมไปดูวิธีการคราฟเรือก่อนนะครับนะ ผมอยากคราฟเรือ โอ้ ท่านผู้ชมผมต้องมีแร่มิทิวก่อนงั้น ไปอย่างนี้เลยละกัน <laughs> นี่ไม่ไม่เสียออกซิเจนด้วย เพราะว่าเราไม่ได้จมน้ำ โอเค และ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นไปหายใจแป๊บนึงขึ้นไปหายใจขึ้นไปหายใจ แล้ว เฮ้เฮ้เฮ้เกือบตายแล้วไง โอ้ยไม่น่าเลยเรา ปึ๊บ ขุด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 ก่อนขุดขุดไอ้นี่ขุด ได้ไหมแผ่นไม้ลอยแผ่นไม้ลอย โอเค มาเตรียมออกซิเจนแล้วก็ดำดิ่งไปกัน เดี๋ยว ก็นึกว่ามีอะไรที่ไหนได้มีเจ้าปูนี่เอง โอ้ มันไม่ใช่เกาะนี่หว่า เฮ้ยปลาอะไรอ่ะ ปลาบินเหรอ เนื้อปลาบินรสชาติเป็นไง ไม่ยอมให้ไม่ให้ผมจับเลยครับนะ เอ๊ะ มังกรเหรอ mini world มีมังกรเหรอ มังกรป่ะนะ ไม่รู้แต่ที่รู้จะข้ามแล้วครับจะข้ามแล้วไม่ โอ้ไฟไม่พอซะด้วยโอ้ไม่ เอ้ยไม่ไม่ใช่ มังกร ม้าน้ำอ๋อ ยิ่งมาไกลยิ่งเจออะไรแปลกๆนะครับเนี่ยอยากให้มีหมู่บ้านทะเลทรายแถวนี้ยังเลย มืดซะแล้ว ฟ้าผ่าเหรอ โอ้คนป่า ใจเย็นก่อนลูกพี่ขอเซฟตรงนี้ไว้ก่อน ขอทำเครื่องหมายไว้ว่า ทะเล ทะเลแต่เป็นรูปหิน แฮ่ โอ้ย ท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมเผลอกดปุ่มปิดคลิปเฉยเลย โอ้ เอากระจกมา โอเค ผลึบ เออ งั้นคงจะใกล้เวลาแล้วสินะ งั้นสำหรับครั้งนี้ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย